ดื้อนะ ตัวเองดำสุดเลยโทโร่ไปอาบน้ำไป
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
โทโร่อาบน้ำไหม ไม่ต้องหลับเลย อุ้ยง่วงง่วง ง่วงจัด ไปนอนสวนผักมา <laughs> มานอนบนเตียงเฉยเลย อุ้ยจำเป็นง่วง เน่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 นอนหมัดขึ้นแล้วมั่งนี่ โทโร่ โทโร่ อ้วน อะไรมันมีหมัดขึ้นแน่ๆเลย
เลียหู
อาบขั้นก่อนนะได้หมัดตัวหนึ่งนะนะ โทโร่หันหน้ามา ทำอะไรทำความสะอาดก็ไม่ออกหรอกต้องไปอาบน้ำไป <laughs> โทโร่ <laughs> หันมานี่หันมานี่ หันมานี่ หันมานี่เร็วโทโร่ <laughs> หันมานี่ <laughs> กวน เอาละ เฮ้ย ขาวสะอาดเลยนะ ไปอาบน้ำได้แล้วไป ดำจะตาย ไม่เห็นอะไรอะเห็นนก โทโร่ <laughs> อยากจิก ท้องท้องนี่ท้องนี่ท้องมันอ้วนนี่ <laughs> ท้องอ้วนๆนะใครอ้วนอ้วนใครอ้วนอ้วนใครอ้วนอ้วน <laughs> ขอจับหน่อยอันนี้ <laughs> กวนโทโร่ไปละไปละบ๊ายบายบ๊ายบาย